สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 436 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 นับถอยหลังแล้วนะครับ อีกไม่นานเกินรอประมาณ 2-3 วันนี้ พวกเราก็จะได้รับโบนัสแล้วนะครับ บางคนก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้เก็บเงินโบนัสให้ดีนะครับ ผมพยายามเน้นเสมอ ถ้าไม่มั่นใจตัวเอง ก็โอนเงินไปบ้านนะครับ หรือไม่ถ้าใครที่เพิ่งกดติดตามผม ก็พยายามย้อนฟังคลิปนะครับ วิธีเลิกพนันวันต่อวันเนี่ยทำยังไง ถึงจะชะลอเงินของเราให้ออกช้าที่สุด ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องไปเลื่อนหา ไม่ต้องไปรู้จักกับมันเลยนะครับ การพนันเนี่ย ถ้าเราเลิกมาได้1ปี2ปี แล้ววันหนึ่งเราพลาด เราหวนกลับเข้าไปเล่น อย่างที่ผมบอกแหละ ในบาคร่ามีอะไร มีสาวสวยๆมาเต้น มี dealer จ่ายไพ่ แล้วก็มีไพ่ใบสุดท้ายที่ทำให้เราได้ลุ้น อย่างเช่นเราก้าวหลังแล้ว เขาบอดอยู่ แน่นอนครับ เราก็ต้องอยากให้ไพ่ของเขาบอดถูกต้องไหม เพื่อเราจะได้รับรางวัล ในตอนแรกเลยอ่ะผมเชื่ออยู่ ว่ายังไงเขาก็ให้คุณ แต่ในช่วงหลังๆถึงคุณได้ก้าวหลังแล้ว แต่ไพ่ใบนั้นอาจจะเป็น8ก็ได้หรือ9นั่นหมายความว่าเราอาจจะโดนกินโบนัส หรือขาดทุนในตานั้นๆนะครับ สล็อตก็เหมือนกัน มีภาพแสงสีเสียง บางคนได้รางวัลเมกะบ่อยมาก แล้วก็เข้าฟรีในฟรี เข้า free spin บ่อย แล้วก็ได้กำไรเกือบทุกๆวัน แต่พอนานๆไปนะครับ ไม่ได้อะไรเลย เบสละ5บาท แต่จริงๆได้แค่2บาท3บาท บางคนก็ใจใหญ่ซื้อ free spin เลย สมมติซื้อที่ประมาณ75บาทก็คือ1บาท ได้อยู่15บาทหรือ20บาท อย่างที่จะได้จริงๆนะครับ อาจจะได้ประมาณ80บาท ไม่เกินนี้นะครับ แล้วเล่นไปเล่นมาสุดท้ายเราก็หมดนะครับ การพนันถ้าเราอยู่กับมันไปนานๆ แน่นอนครับ มันจะต้องไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่เจ้ากับเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ เรามีแค่ความรู้ มีแค่ความเดา ยังไงก็สู้ระบบเขาไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมแพ้ มนุษย์เรามีความเสียใจ มีการร้องไห้ มีการดีใจ แต่ระบบ AI ไม่มีครับ ไม่มีพวกเหล่านี้อยู่เลย แต่มันคอยแต่จะจัดการความโลภของเรานะครับ ถ้าเรายังอยากได้เงินเขา หรือยังมีความต้องการอยู่ เราหมดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พยายามใช้เงินของตัวเองนะครับ อย่าอยากได้เงินของเขา ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ผมเองก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งน้องเขาเล่นพนันหมด 500,000 กว่าภายใน 3 เดือนนะครับ ก็คือหนักสุดใน 3 เดือน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมฟังคลิปพี่ทุกวันครับ แต่ก็ยังเล่นพนันอยู่ พอหมดแล้วก็เครียดเสียใจ วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์เสียพนันภายใน 3 เดือนของผมครับ ผมติดพนันสล็อตไฮโลไทยครับ คือเล่นมาได้ 1 ปีครับ คือแค่ปีเดียวเองนะครับ ที่เสียหนักๆก็คือ 3 เดือนหลังนี้ครับ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม ผมเริ่มนำเงินเก็บของตัวเองมาเล่น เติมไปครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 บาท ผมชอบลงต่ำมากครับ เช่นต่ำเอี่ยว 3 ต่ำ 4 ต่ำ หรือไม่ก็โต๊ด 1 2 3 หรือ 2 3 4 เป็นต้นครับ เมื่อก่อนผมแทงไม่เคยเกิน 5 ตาครับ จะต้องถูกและก็มีกำไร แต่วันที่มันจะกินไฮโลออกแต่ 5 ครับ เช่น 553 653 หรือบางตาผมหัวร้อน ลงเต็มไปหมด เหลือไว้แค่ 5 กับเอี่ยว ผลปรากฏว่าไฮโลออก 55 เอี่ยว เอี่ยวเขาก็นับเป็น 1 นะครับทุกคน เป็นไปได้หมดครับ ผมจำได้ว่าเดือนตุลาคม ผมเสียหนักๆอยู่ 3 วันครับ ก็คือวันที่ 13 ตุลาคม โดนไป 95,000 บาท โอ้โห นี่คือไฮโลไทยนะครับ ผู้หญิงการ์ตูนที่เขย่าเขย่าแบบธรรมดาธรรมดามากนะครับ แต่ข้างในคุณรู้ไหมมันคืออะไร มันอาจจะเป็นเทคโนโลยีก็ได้นะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนั้นนะครับ ผ่านไป 1 อาทิตย์ คือวันที่ 20 ตุลาคมก็เล่นใหม่นะครับ โดนไป 120,000 บาท โอ้โห หนักมากนะครับ และวันที่ 28 ตุลาคม โดนไปอีก 74,000 บาท โอ้โห หนัก อย่างว่าครับ ตัวผมเองเข้าใจนะครับ เพราะว่าตัวของน้องอ่ะ มียอดเงินในบัญชีเยอะ ถ้าให้เลิกในเวลานั้น หรือมีคนบอกกล่าวตักเตือนให้เลิก หรือไม่นะครับ คลิปของผมอ่ะ เข้าไปอยู่ในมือถือของน้อง ทุกอย่างจะไม่เป็นผล มันมีองค์ประกอบ3อย่างอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือยอดเงินในบัญชีวงเล็บเยอะนะครับ แล้วจะไปอยู่ตอนไหนทุกคนรู้แล้วนะครับ ก็คือไปอยู่ตอนที่ยอดเงินในบัญชีเป็นศูนย์ แล้วเราก็เครียดเสียใจนะครับ โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้กันทุกๆคนนะครับ ต่อเลยนะครับ เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียว โดนไปฟังดีๆนะครับ 289,000 บาท ก็คือเกือบ 300,000 เลยนะครับ สัญญาว่าจะเลิกแล้วไม่เล่นแล้ว เพราะหมดเยอะแล้ว เข้าเดือนพฤศจิกายน วันนั้นมีอาการอยากเล่น เมื่อห้ามใจไม่ได้ ก็เติมเงินเข้าไปเล่น เติมไป 2,000 บาท บวกมา 1,400 บาท ลงอะไรก็ถูกมั่นใจในตัวเองมาก พอวันต่อมาก็เติมเข้าไปใหม่อีก 2,000 บาท บวกมา 1,500 บาท ดีใจที่ได้ถอน เริ่มติดอีกครั้ง และวันที่ 3 เติมเข้าไปอีก 2,000 บาท ก็คือสูตรของตัวเองนะครับ รอบนี้บวกมา 3,000 บาท วันนี้ไฮโลออกแต่ต่ำ แทงยังไงก็ถูก 3 วันบวกมา 5,900 บาท โอ้โห ดีใจมากนะครับผม พอชื่นใจมาบ้าง ไม่เคยนึกถึงยอดเสียเลย และพอวันที่ 4 สเต็ปเดิม เติมเงินเข้าไป 2,000 บาท รอบนี้เหมือนมันจะรู้เลยครับ ว่าผมเป็นสายต่ำ ออกแต่สูง ผมรอจังหวะ แล้วค่อยแทง ตานั้นไฮโลออกต่ำ ตอนไม่แทงเป็นไปตามใจเราทั้งหมด พอมั่นใจตาไหนลงเดิมพันไป มันออกสวนทันที มันทำให้ผมเริ่มหงุดหงิด บางตามีถึง 1,000 ถึง 2,000 บาท เพื่ออยากเอาชนะมัน แต่สุดท้ายก็โดนมันกิน จนกำไร 5,900 บาท หมด ไม่ยอมเติมเงินเข้าไปใหม่ ครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 บาท และก็เข้าทางมันเลย ไฮโลออกแต่ 5 กับ 4 นะครับ ตัวเองเป็นสายต่ำนะครับ มีโอกาสโดนกินสูงมากนะครับ ไม่เหลืออะไรให้กินเลย ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย และวันนี้เอง ผมก็หมดไป 80,000 บาท ผมโมโหมาก และตั้งแต่วันที่ 5 มาเลย เริ่มเล่นเสียทุกวัน ผมพยายามลดแล้วนะครับพี่อ๊อฟ แต่ก็โดนวันละ 2,000 ถึง 4,000 บาททุกวัน จนสิ้นเดือนพฤศจิกายนโดนไปแสนกว่าบาท คิดว่าพอแล้ว เพราะเงินในบัญชีที่เคยมีฟังดีนะครับ 550,000 เหลืออยู่ 150,000 บาทนะครับ พอเข้าเดือนธันวาคมประมาณวันที่ 7 นะครับ มีความอยากเล่นอีก เงินยังมีอยู่ก็เติมเข้าไปเล่นอีก เหมือนเดิมครับ เติมเข้าไป 2,000 บาท ออเดิร์ฟก่อนนะครับ สูตรเดิมครับ แรกๆก็เหมือนจะดี บวกวันละ 500 ถึง 800 บาททุกวัน และมีอยู่วันหนึ่งนะครับ โดนไปก่อน 5,000 บาท ไม่ยอมครับ เติมเงินเข้าไปใหม่ 10,000 บาท เริ่มใจร้อนนะครับ โมโหครับ ลงต่ำเลย 2,000 โต๊ด 23 โต๊ด 42 โต๊ด 43 โต๊ด 234 ลงเต็มแม็กเลยครับ วัดดวงกันไปเลย ผลปรากฏว่าไฮโลตานั้นนะครับ ออก 2 3 4 โอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยนะครับ ถูกหมดเลยนะครับ ผมดีใจมากครับ ตานั้นบวกมาเยอะมาก นี่คือภาพจำของผมเลยครับ จนถึงวันที่ 13 ธันวาคม มันคือวันไหนะของผม ผมเติมเงินเข้าไปเล่น 2,000 บาท ไฮโลออกแต่สูง แล้วก็หมดไปอีก 2,000 บาท ไม่ยอมก็เติมเงินเข้าไปเล่นใหม่อีก 3,000 บาท ไฮโลก็ออกสวนทางหมด เริ่มใจร้อน เติมเงินเข้าไปครั้งละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แต่แปลกใจมากครับรอบนี้ มันออกแต่ 11 ไฮโล คือออกบ่อยมาก ถ้าแทง 10 ตา มีถึง 3 ตาที่ออก 11 ไฮโลครับ แล้ววันนั้นผมก็บ้าระห่ำกับมันมาก โอนเงินเข้าไปครั้งละ 10,000 ถึง 20,000 บาท เล่นไม่เสียดายเงินเลย จนยอดเงินที่เคยมีในบัญชีเกือบ 600,000 เหลืออยู่ 12 บาท พอหมดแล้วผมก็เสียใจมาก และก็ได้กู้เงินเขามาอีก 50,000 บาท เงิน 50,000 บาท เล่นคืนนั้นคืนเดียวจนหมด ผมเสียใจกับการกระทำของผมมากครับพี่อ๊อฟ เสียพนัน 3 เดือน 600,000 บาท ตอนนี้ก็อยู่ในระยะเวลาทำใจครับ ผมพยายามจะไม่คิดถึงเงินที่เสียไปครับ ผมจะเก็บใหม่ ผมจะสู้ใหม่ และจะเลิกพนันให้ได้ครับ และจะเลิกพนันวันต่อวันทำตามที่พี่อ๊อฟบอกครับ ขอบคุณครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน ผมเคยบอกทุกคนเสมอ การที่พวกเรามีเงินในบัญชี กับไม่มีเงินในบัญชี ความคิด ความอ่าน การกระทำของพวกเราจะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างคือ ถ้าเรามีเงินในบัญชี ความเครียดต่างๆมันจะหายไป อาการอยากได้นิดอยากได้หน่อย มันจะเริ่มมีในความคิดของเรา โดยพวกเราไม่เคยมีความคิดเลยว่า สมมติถ้าเรามีเงินในบัญชี 20,000 บาท เงิน 20,000 บาทไม่หมดแน่นอน เชื่อเถอะ ผมพูดไม่ผิดแน่นอน เราจะมองข้ามเรื่องการเสีย แล้วเราจะมองว่าถ้าเราเล่น 1,000 2,000 อาจจะได้กำไร 10,000 20,000 ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าได้กำไรมาก็เอาเงินไปใช้หนี้เขา หรือตามทุนที่เองเสียไปกลับมาคืนทีละนิดทีละนิด จริงไหม จริง แต่พอเราเล่นไปนานๆ สุดท้ายเราก็หมด หมดกับเกมบางตา หมดกับไพ่บางตา โดยรวมก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าเราไม่มีเงินในบัญชี อ่ะ เหลือเลขศูนย์ กระสับกระส่าย กระวนกระวาย เครียด เพราะมีหนี้เยอะ แต่อาการเหล่านี้ มันจะค่อยๆออกมา ถ้าคุณผ่านมันไปได้ในแต่ละวัน คุณก็จะเริ่มดี คุณก็จะเริ่มเย็นลง แล้วมีสติมากขึ้น ผมถามคุณหน่อย เวลาบ่ายสองคุณเคยเล่นพนัน ตอนนั้นน่ะ คุณเคยได้กำไรกับเคยหมด แต่ณวันนี้คุณไม่หมด อย่างไหนดีกว่ากัน ผมเชื่อว่าอย่างไม่หมดน่ะดีที่สุด ก็คือการไม่มีเงินในบัญชี แล้วถ้าเวลาบ่ายสองเนี่ย มันผ่านไป3 เดือน มันได้อะไร คุณได้สติ คุณรู้โทษของมัน แล้วครอบครัวของคุณก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนในเวลาบ่ายสอง นี่คือการเลิกพนันวันต่อวัน เราต้องจำบทเรียนให้ดี เราต้องจำบทเรียนให้แม่น ไม่ใช่ว่าหมดในปีก่อน พอมาปีนี้ก็พร้อมจะหมดใหม่ ไม่เอาครับ ยิ่งคนไหนถ้าได้ฟังคลิปของผมมาตั้งแต่ต้นๆ ห้ามพลาดนะครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งติดตามใหม่ๆ ก็พยายามย้อนไปฟังคลิปนะครับ ในนั้นจะมีวิธีสอน มีคนที่หมดเยอะๆ มีคนที่เลิกได้ และก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ให้ทุกคนตั้งใจ ปี 2568 เราจะต้องเป็นคนใหม่ ปราศจากการพนันนะครับ การพนันถ้าเล่นไปนานๆสนุกไหม สนุก บางคนก็มองว่าอาจจะสร้างกำไรหรือรายได้ให้เราไปตลอด ฟังคลิปดีๆนะครับ เคยเห็นใครรวยจากการพนันไหม แล้วได้กำไรไปนานๆไหม ส่วนมากน้อยนะครับ ให้เราจัดการความประพฤติของตัวเองให้ได้นะครับ หลักๆก็คือห้ามมีเงินในบัญชี แล้วผมก็จะบอกทุกคนอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีสิ่ง3สิ่ง ที่รู้เห็นการเล่นพนันของเราทั้งหมด ถ้าเราตัด3สิ่งนี้ออกไปได้ นั่นคือเราเป็นผู้ชนะ และจะไม่หมด ภายในวันข้างหน้า และวันต่อๆไปนะครับ บางคนก็อยากรู้นะครับว่า เอ๊ะพี่อ๊อฟสิ่งนั้นคืออะไร ทุกคนรู้ไหม บางคนก็รู้แล้วนะครับ สิ่งแรกก็คือตาของเรา มีใครปิดตาเล่นสล็อตบ้าง มีใครปิดตาเล่นบาคาร่าบ้าง คือมันต้องเปิดดูเนาะว่าตัวเองได้กำไรหรือเปล่า สนุกสนานกับมัน นี่คือภาพจำนะครับ ตาของเราจำแล้วก็อยากเล่น ส่วนต่อไปคืออะไร ก็คือมือของเรา ถูกต้องไหม มือของเราเป็นคนกดเดิมพัน มีใครใช้ขวดน้ำกดบ้าง มีใครใช้เครื่องซักผ้ากดบ้าง ไม่มี ล้วนแล้วเป็นมือของเรา และไอ้มือของเรานี่แหละ เป็นคนโอนเงิน และกดยืนยันไปหาเขา เงื่อนไขครั้งแรกอยู่ที่เรานะครับ ถ้ามือเราไม่กดโอน ตาเราไม่เห็น ทุกอย่างมันก็ไม่เกิด แล้วต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเรา อย่างที่ผมเคยบอก ถ้าเราไม่ทำตามใจ เราหมดไป10,000แล้ว แต่เหลือเงินอยู่50,000เราหยุดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเราเหลือนะครับ การทำตามใจตัวเอง วงเล็บถ้าเราติดพนัน ไม่เกิดผลดีครับ คุณเชื่อผมเถอะ ถ้าใจร้อน ทุกอย่างมันจะพังทลายหมด พยายามมีสติ ใจเย็นๆ เสียแล้วเสียไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหลือยังดีกว่าหมดนะครับ คุณเชื่อผมเถอะ คุณสามารถเอาไปบอกใครก็ได้ มันจะมีของ3สิ่ง ที่เราจะต้องเจอในเวลาเล่นพนัน ถ้าเราหยุดมันได้เรารอดก็คือ ตา มือ แล้วก็ใจนะครับผม ฝากทุกคนด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ อีกไม่นานเกินรอโบนัสก็จะออกมา ขอให้ทุกคนใช้เงินอย่างมีสติ คนที่รู้จักคุณค่าของเงิน ก็คือคนที่รักอนาคตของตัวเอง คนที่ไม่รู้จักคุณค่าของเงิน ก็คือคนที่ไม่รักอนาคตนะครับ เก็บเงินของเรา เก็บเงินโบนัสของเรา เอาไปฝากพ่อกับแม่นะครับ ไปฝากแฟนของเรา คนเหล่านั้นเขากำลังรอคอยความสำเร็จของเราอยู่นะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับผม โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ